โอเคแล้วเราก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะฮะกับการทำดิฉันไลฟ์กับเบื้องหลังการถ่ายแฟชั่นนิตยสารดิฉันฉบับเดือนกันยายนนะฮะและตอนนี้เคสกำลังอยู่กับนายแบบวันนี้นะฮะก็คือคุณเป๊กผลิตโชคนั่นเอง
สวัสดีครับพี่เคสสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างฮะวันนี้
สวัสดีครับทุกคนครับสนุกมากๆนะครับ
สนุกไหมถ่าย
ก็เป็นแบบการถ่ายแบบที่แบบว่าเสื้อผ้าสวยมากนะครับ ขอบคุณดิฉันนะครับที่ชวนขึ้นมาขึ้นปกในเดือนกันยายนนี้ครับ
โอเคเพื่อเป็นการเอาใจแฟนๆที่เขาติดตามเราวันนี้ในการถ่ายแฟชั่นทั้งวันวันนี้เรามีเกม 20 คำถามนะฮะที่จะมาเล่นกับเป๊กนะฮะซึ่งเกมก็จะไม่ธรรมดาเพราะว่า 20 คำถามนี้เรามีเวลาให้แค่ 1 นาที
โอ้
ถ้าเป๊กตอบไม่ได้นะฮะถ้าเป๊กตอบไม่ได้เราจะมีการทำโทษส่วนการทำโทษจะเป็นอะไรนั้นเรายังไม่บอกพร้อมไหมฮะเรามาเริ่ม
น้อยไปไหมครับ ได้ครับ
20 คำถามเลย
ได้ครับ
โอเค
ผ่านได้ไหมครับ ผ่าน
ไม่อยากให้ผ่านไม่อยากให้ผ่าน <laughs> โอเคนะคะเริ่มเลยนะคะจังหวัดไหนในประเทศไทยที่คุณยังไม่เคยไป
ยะลาครับ
อาหารจานใดที่กินที่ไม่ได้กินมานานมากแล้ว
ก็สตอครับ
อยากจะด่าใครมากที่สุดตอนนี้ฮะ
พุยพี่ครับ
1 ถึง 10ชอบเลขไหนมากที่สุดฮะ
9 ครับ
ชอบผู้หญิงผมสั้นหรือผมยาวฮะ
ได้หมดเลยครับ
ชอบเพลงร็อกหรือเพลงแรปฮะ
แรปครับ
ไหนช่วยแรปให้ฟังหน่อยฮะ
Yo yo shake it up yo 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 shake it up yo yo
สิ่งที่ต้องพกติดตัวตลอดเวลายกเว้นกุญแจบ้านและมือถือ
ผ่านครับ
โอเคพูดถึงคำสามคำที่บ่งบอกตัวคุณเองหน่อยฮะ
มันเด็ดมาก
อันไหนที่เป๊กไม่ชอบกิน
ไม่มีครับ
คำพูดที่ติดปากตอนนี้ฮะ
Oh my god
หนังที่ดูล่าสุดตอนนี้ฮะ
ลืมไปแล้วพี่
เพลงที่ชอบฟังตอนนี้ฮะ
เพลงที่ชอบฟังเหรอครับ ไอ
เพลงอะไรเพลงอะไร
เพลงของ โทษที่เอาแต่ใจครับ
โอเค หากเป็นซุปเปอร์ฮีโร่หากคุณได้เป็นซุปเปอร์ฮีโร่คุณจะปล่อยพลังอะไรฮะ
หายตัวได้ครับ
ถ้าไปสวนสนุกให้เลือกเล่นระหว่างรถไฟเหาะกับบ้านผีสิง
รถไฟเหาะครับ
สัตว์ที่เกลียดที่สุดฮะ
จิ้งจกครับ
ใครที่กลัวที่สุดตอนนี้ฮะอย่าบอกว่าพิธีกรนะฮะ
ตัวเองครับ
ตัวเองนะฮะโอเคสิ่งที่อยากทำแต่ไม่ได้ทำฮะ
ร้องเพลง ที่ ซานฟรานซิสโกครับ
โอเคความสามารถพิเศษของเป๊กที่ยังไม่มีใครรู้
ก็ขยับ ผมได้ครับ
จริงปะ
ต่อครับต่อครับ
<laughs> เสียงร้องเวลาตกใจค่ะ
โอ้ย โอ้ครับ
สิ่งที่นึกถึงที่สุดตอนนี้ตอนที่อยู่ออสเตรเลีย
จิงโจ้ครับ
จิงโจ้นะโอเคถ้าพูดถึงดิฉันนะฮะนึกถึงอะไรฮะ
ถ้าพูดถึงดิฉันใช่ไหมครับก็คงจะเป็น Magazine นะครับที่เติบโตมา คู่กับเมืองไทยนะครับ แล้วเกิดมาเราก็รู้จักเลย เพราะเห็นคุณแม่อ่านตลอดเวลาครับ
โอเคแล้วคำถามสุดท้ายค่ะ แฟนคลับเป๊ก
ครับผม
ต้องทำยังไงกับ นิตยสารดิฉันฉบับเดือนกันยายนนี้ค่ะ
อ้าวก็แน่นอนอยู่แล้วครับ ก็ต้องจองสิครับ ถ้าเกิดเดินไปที่ร้านหนังสือก็อาจจะหมดใช่ไหมครับ ต้องจองใน Facebook ของดิฉัน
โอเคค่ะ นัด
ครบไหมครับ
เวลาเท่าไหร่ฮะ2 นาทีครึ่งนะฮะ
มันไม่มีทางอยู่แล้วไม่ขี้โกง
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาทำโทษเป๊กดีกว่านะคะ กติกาของเราก็คือพอมันเกินเวลาเนี่ยเราอยากให้เป๊กร้องเพลงแล้วก็เต้นไปด้วยให้แฟนคลับดูหน่อย นะฮะโอเค พร้อมไหมพร้อมไหม
เพลงอะไรดีอ่ะ
เพลงตัวเองก็ได้
เอางี้ดีกว่าผมร้องพี่เต้นได้ไหม
อย่า เป๊ก
เต้นด้วยกันเต้นด้วยกัน
อ่ะเต้นด้วยกันได้โอเค
เพลงอะไรดีอ่ะ
เพลงอะไรดี เป๊กร้องเลยอ่ะพี่ให้ไมค์ สวยอ่ะ
เอาเป็นเพลง ถนัดเพลงอะไรครับ
ได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดเลยเหรอ ลำไยไหทองคำไหมครับ อ่ะงั้นพี่ร้องเลย
ชิบ
ลำไยไหทองคำไหมครับมา
เอาท่อนฮุกเดี๋ยวนะได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ได้ใช่ไหม
มาเดี๋ยวผมเต้นเองพี่ร้องเลย
อ่ะ พร้อม เพียงสอบแนมซองเบิ่งอายุไก่ไก่หัวใจอายนี่ก็มีแฮะพอแล้วล่ะได้แล้วล่ะ
ยังไม่ได้พี่
<laughs> รู้ว่าอายมีเขาน้องก็สิบอกขอแค่พอละเป๊ก thank you มากโอเค
แค่นี้เหรอ
ได้ละได้ละได้ละสุดท้ายนี้เนาะอยากให้เป๊กฝากถึงแฟนๆนะคะกับนิตยสารดิฉันนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ สำหรับแฟนๆนะครับ นิตยสารดิฉันนะครับฉบับเดือนกันยายนนะครับเดี๋ยวก็จะมีผมนะครับเป็นขึ้นปกนะครับยังไงก็ขอฝากนิตยสาร ดิฉันด้วยนะครับถ้าเกิดยังไงก็อยากได้ชัวร์ๆก็เข้าไปจองกันได้เลยนะครับในแฟนเพจนะครับ
โอเค
ข้างในเสื้อผ้าล้ำแน่นอนนะครับ เท่มากสุดๆครับ
แล้ววันนี้นิตยสารดิฉันต้องขอขอบคุณคุณเป๊กผลิตโชคมากฮะที่ให้เกียรติมาขึ้นปกกับนิตยสารดิฉันนะ
ยินดีมากๆเลยครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
โอเค
ไม่ได้มาเพื่อกดดัน
เออยังไม่ถึงนะยังไม่ถึง อ่ะเป๊กโอเค ปิดแล้วนะ โอเค